ค่ะคุณแพตตี้อยากให้พูดถึงกิจกรรมวันนี้ของ
ค่ะ
It's Skin
ค่ะก็วันนี้นะคะเป็นเหมือนเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะว่าเราสินค้า It'S SKIN นะคะมีขายที่ EVEANDBOY แล้วค่ะก็เลยถือเป็นเล่นใหญ่หน่อยหลังสงกรานต์ก็อยากให้ทุกคนได้มาสนุกสนานร่วมกันในวันนี้ค่ะ
แล้วก็วันนี้ได้ร่วมงานกับน้องป๋อกับตี๋ตี๋ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครั้งแรกเลยที่ได้ร่วมงานกับทั้งสองท่านค่ะทั้งสองท่านน่ารักมากๆค่ะแล้วก็อยากขอบคุณที่วันนี้มาร่วมงานกันนะคะก็
ใช่ครับ
ทั้งทางแฟนคลับของน้องป๋อและน้องกิติอะค่ะก็สนับสนุนอย่างดีเลยค่ะเป็นน่ารักทั้งศิลปินและน่ารักทั้งแฟนคลับเลยค่ะ
แล้ววันนี้มีตัว B7 Hyaluronic ค่ะความพิเศษของตัวนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้ว ค่ะจริงๆตัวนี้นะคะก็เรามีทั้งตั้งแต่โฟมล้างหน้าโทนเนอร์แล้วก็ตัวมอยเจอไรเซอร์นะคะความพิเศษก็คือเขานะคะมีตัว วิตามินทั้ง7ชนิดนะคะแล้วก็มี Hyaluronic และที่สำคัญนะคะ มีส่วนผสมจาก วิตามินที่มาจากข้าวไรย์แล้วก็นมถั่วเหลืองค่ะซึ่งไม่ใช่เป็นวิตามินสังเคราะห์ซึ่งดีมากๆต่อผิวค่ะแล้วที่สำคัญเราผ่าน Skin Safety Test มาแล้วเรียบร้อยไม่แพ้ไม่ระคายเคืองแน่นอน
Hi, can I ask about the direction of It's Skin in this year in Korea, Thai, and global markets?
Oh, okay. Yeah. It'S SKIN, we are focusing on product with a new design and new formulation. Also making the product easy and simple for customer to understand, because we believe that the good product doesn't need much explanation.
ถามน้องป๋อกับตี๋ตี๋ละกันวันนี้ร่วมงานกับ
ครับผม
It's Skin เป็นยังไงบ้างคะมีแบบกิจกรรมเยอะแยะเลย
บอกเลยว่าวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับ
อุ๊ย
It's Skin แล้วก็ EVEANDBOY ด้วยครับก็คือ กิจกรรมวันนี้สนุกมากๆเลยครับ
ใช่ครับได้เล่นกับแฟนเกมกับแฟนๆก็คือแบบ enjoy มากๆเลยครับ
แล้วเราอยากจะแบบแนะนำผลิตภัณฑ์ It's Skin ตัวไหนให้แฟนๆบ้าง
อ่า
จริงๆอยากแนะนำทุกตัวเลยเพราะว่าเขามีครบจบ3ตัวเลยครับก็คือมีทั้ง Cleanser
โทนเนอร์
Toner แล้วก็ Moisturizer ใช่ครับ
แล้วก็มอยเจอไรเซอร์ ก็คือแต่ละอันก็คือจะมี แบบสารที่ ยับยั้งการ
เกิดรอยใช่แล้วก็ทำให้หน้าชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นแบบสร้างเกราะป้องกันให้ผิวด้วยใช่ไหมครับครับ
เกิดเม็ดสีด้วย
คุณไม่ได้ฝาก It's Skin กับแฟนๆของน้องป๋อกับตี๋ตี๋หน่อยละกันค่ะ
ค่ะก็ในปีนี้นะคะทาง It's Skin ก็จะมีงานมากมายหลากหลายค่ะก็อาจจะมีทั้ง Pop up แล้วก็ทั้งบูธโปรโมชั่นนะคะก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากแฟนคลับของคุณตี๋ตี๋และคุณป๋อช่วยติดตามด้วยนะคะอาจจะมีกิจกรรมดีๆด้วยกันในอนาคตค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ